วันนี้ผมก็ทำให้ผมเศร้า เพราะว่ายังไม่มีใครเป็นแฟนผม และทำให้ผมไม่มีใครเอาผม เพราะว่าทุกคนเขาเกลียดผม <laughs> มีใครจะมาเป็นแฟนเราได้ไหม ไม่มีเลย มีแต่คนรังเกียจผม ทำไมถึงต้องเกลียดผมถามหน่อย ไม่ชอบผมเลย ทำให้ผมเป็นคนน่ารำคาญมาว่าผม โอ้ย ตายแล้ว ก็ทำให้ผมไม่มีใครเอาผมเลย แล้วจะมีใครมาเป็นแฟนผมได้ไหม จะมีใครมาสนใจเรามั่งไหม ไม่มีเลย มีแต่คนรังเกียจผม ไม่มีใครเอาผม ตลอดที่ไม่มีใครสนใจมาเป็นแฟนผมมาหลายเดือนแล้ว ทำให้ผมก็ต้องทรมาน และทำให้ผมต้องนอนร้องไห้เจียนตาย และจะมีใครมาสนใจมาเป็นแฟนผมมั่งไหม ก็ไม่มีเลย มีแต่คนที่ไม่สนใจผม ไม่เคยสงสารผมมั่งเลยเหรอ แล้วจะมีใครมาสงสารผมมั่งไหมล่ะ ทำให้ผมก็ต้องทรมาน และความอ่อนล้าและทำให้ผมไม่มีใครสนใจคุยกับผม จะมีใครมาสนใจเราก็ไม่มีเลย <laughs> ทำไมกัน ทำไมถึงไม่มีใครเอาผมเลย มีแต่คนไม่มีใครเอาฉัน ฉันเป็นคนไร้ค่า ถึงจะมีใครมาเป็นแฟนผมก็ไม่มีสักอย่าง บอกในข้อความด้วยนะ ผมไม่มีใครสงสารผมเลย